ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทองจันทร์ ชาแนล ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับทองจันทร์ เป็นวันที่ 27 ตุลาคม 2563 เนาะเพื่อนๆ เนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหมอกเนาะครับเนาะ หมอกหลายแฮงมื้อเช้านี่ ทองจันทร์เดินทางไปเฮ็ดงานเนาะ เพราะว่ามันสิเข้าฤดูหนาวแล้ว น้ำหมอกลงเนาะครับ หรือมันสิเป็นน้ำหมอกช้างหรือน้ำหมอกหยังก็บ่ฮู้ เพราะว่ามันหนาแฮงนะเพื่อนๆ หมอกหนาแฮงครับ สวยงาม ยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ทองจันทร์เดินทางไปเฮ็ดงานคือเก่า มื้อนี้มีโอกาสได้ถ่ายทำ <laughs> หมอกควันเนาะครับ ให้เพื่อนๆ ได้เบิ่ง ส่วนมากอยู่ภาคอีสานก็โดนๆ จั่งสิได้เห็นเทื่อหนึ่งเนาะครับ จั่งสิได้เบิ่งได้เห็นเทื่อหนึ่ง มันบ่คืออยู่ใกล้ๆ ภูเขาเนาะครับเนาะ บ่คืออยู่ใกล้ภูเขา บ่คืออยู่นำป่านำดง ที่อยู่ใกล้ๆ แม่น้ำแม่หยัง ที่เพิ่นเป็นหมอกเป็นควันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ทองจันทร์ก็เดินทางสวยแน่ครับเพื่อนๆ สวยอีหลีพุ้นละ <coughs> ให้เบิ่งวิวหมอกควัน วิวข้างทางเนาะเพื่อนๆ เนาะ จักทองจันทร์สิถ่ายคลิปหยังล่ะครับ ทองจันทร์ก็ไปหั้นไปนี่ก็ไปยากเนาะครับ สิลงไปถ่ายนำงานไฮ่งานนา นำท่งไฮ่ท่งนา คันบ่มีทางทองจันทร์ก็ไปบ่ได้ ก็ขอฝากเพื่อนๆ เบิ่งคลิปนี่แหละครับผม อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวเปิดฟ้าวนายเด้อครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนเนาะครับเนาะ ทุกคนทุกท่าน ที่ผ่านกฎแล้ว ที่ยังบ่ทันผ่าน ก็ขอให้สู้ต่อไปเด้อเพื่อนๆ เด้อ ทองจันทร์ก็บ่ทันผ่านดอก <laughs> ยังอีกยาวไกลครับผม ยังอีกยาวไกลอยู่ ทองจันทร์ยังสิได้ผ่านกฎ จักสิผ่านตอนใดก็บ่ทันฮู้คือกัน ให้เบิ่งหมอกเนาะครับเนาะ เบิ่งหมอกยามเช้า เพิ่นสิอยู่เป็นหม่องเป็นหม่องเลยครับ คือกันกับตอนฝนตกนี่ล่ะ หมอกก็ได้ นี่หม่องนี้เพิ่นหนาแฮง หม่องนี้หนาแฮงนะครับเพื่อนๆ <coughs> หมอกควัน หมอกควัน หลายแฮงครับ ข้าวเพิ่นก็เหลืองแน่ละครับเพื่อนๆ ข้าวเพิ่นก็เหลืองแล้ว อีกอาทิตย์หนึ่งคือสิพอเกี่ยวข้าวนี่ คันแม่นแดด ถ้าแม่นฝนบ่มา คือสิพอเกี่ยว โอ้ย หลายแฮงเพื่อนๆ หมอกมื้อนี้ <laughs> หมอกคนหัวเลยครับเพื่อนๆ <coughs>
หนาว หนาว
หนาว <laughs> แม่ค้ารถพ่วงนะครับเนาะ แม่ค้ารถพุ่มพวง แม่ค้ารถพุ่มพวง ทางบ่ดีครับเพื่อนๆ หลุม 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 เดี๋ยวมันติดสายแฮง <coughs> ให้เบิ่งหมอกเนาะครับเนาะ วิวหมอกลง หมอกลงหลายครับเพื่อนๆ มื้อนี้ หมอกลงเยอะจังเลย อยู่พี้เด้อครับเด้อ อยู่อุบลราชธานีครับ อยู่อำเภอเดช แม่นครับผม <coughs> เออ <coughs> ได้คุหยังน้อ ได้แน่บ่ บ่ ได้สี่ <coughs> และอวสานสุดท้ายบรรยายก่อนท่อนลาสั่ง น้ำขังไกลมิ่นเรือ เฮือสิเอิ้นสั่งพาย ลำให้พวกเอื้อยอ้ายพ่อแม่เจ้าฟังหมด สลดใจยามหนีจากแต่กายเมือบ้าน ตาหวานแก้มตาซึม อย่าลืมเด้อความอ้ายสั่ง โอ้ย พ้อเทื่อหน้าเทื่อหลัง ทักพินิจแน่น้องลา ลาเจ้าตั้งแต่กาย เสียงกับใจมอบไว้เป็นหมู่ยามเหงา ยามสิเอาผัวซ้อน ผัวซ้อน ให้ข่าวคราวเนาะไปบ้าง ให้นางจอมอแต้มเขียนไปอย่าได้หวั่น ส่งสาธิตทองจันทร์ 27 เลขบ้านอ้าย ยามเข้าสู่วิวาห์ อ้ายนั้นอยู่หมู่ 5 บ้านผัดแม่นหนองกุง <coughs> แดนตำบลภูเงิน ภูเงิน ถิ่นเสลภูมิพุ้น จังหวัดเมืองเกินร้อย เป็นคนพลอยที่ขาดคู่ โอ้ยนอ โอ้ย มีละแม้แต่สู้ เมียซ้อนหากบ่สู้ พุ้นกะสู้ พี้กะสู้ อยู่พินิจให้ผิดหวัง หนังกะหนังทางขอ ผู้กินแม่นถ้วยพุ้น เอาบุญหยังกะเลยแล้ว เอาบุญแอวข่าวอ้ายแน่ โอ้ย คันบ่ได้ซอยเหล้า พอสิได้ว่าซอยลำ เว้าพื้นความชอกช้ำ แม่นพินิจสิทนเอา นอนนำเขาคนมีเงิน มีเงิน บ่เผชิญความกลุ้ม ร้อนรุ่มใจนิดจิตไม่ชื่น ความขมขื่นเป็นเพื่อนตามเสมอ ขอร้องอย่าได้เจอ สุขเสมอพบสมหวังยั่งยืนนาน เหงาจงเอาเสียงนิดคอยเป็นเพื่อน เอาแสงเดือนเป็นสื่อตาพาประสาน คิดถึงพี่ฟังเทปพี่กังวาน หมดเสียงหวานขออำลาอย่าน้อยใจ ฟังเทปไปลืมความจำ หมดเสียงลำอ้ายสิสั่ง ให้เจ้าสุขสมหวัง ยามฟังเสียงพี่ทองอ่อน อย่านอนกลุ้ม พองน้ำตา พลามีแฟน เออเอย เออเออเอย นอ ครับ มื้อนี้ก็พาเบิ่งเมฆ ลำให้ฟังพร้อมครับ คัฟเวอร์ไอ้นิดสาธิต ทองจันทร์เนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ ที่ผมได้ร้องได้ลำกลอนของพี่นิดสาธิต ทองจันทร์ ผมมาคัฟเวอร์ครับมื้อนี้ครับผม คัฟเวอร์ให้เพื่อนๆ ได้ฟังเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเอาเด้อครับเด้อ <laughs> เฮ็ดจั่งใด <coughs> มื้อใดก็ถ่ายแต่คลิปซื่อๆ ให้เบิ่งครับ มื้อนี้ลำพร้อมครับผม ครับ มื้อนี้ลำให้เพื่อนๆ ได้ฟังได้ยินเนาะครับ ทองจันทร์ก็มาช้าๆ ก็ใกล้สิฮอดโรงเรียนแล้วครับผม ใกล้จะถึงแล้ว ขอฝากเพื่อนๆ ทุกคนเด้อ ที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิปให้ทองจันทร์ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกผู้ทุกคน จั่งใดก็ทองจันทร์ก็สิไปหามาสู่คือเก่า เนาะครับเนาะ ทุกผู้ทุกคน ทองจันทร์ก็บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ ให้เบิ่งวิวหมอกลง กับลำให้ฟังกลอนหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน คนที่ผ่านแล้วหรือคนที่บ่ทันผ่าน คนที่ผ่านแล้วก็ดีใจนำครับ คนที่บ่ทันผ่านก็ให้สู้ต่อไปครับ เฮ็ดไปจนถึงที่สุดพู้นล่ะครับ จนผ่านกฎของ YouTube เนาะครับเนาะ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ ก่อนสิไปจากกันก็ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ